ขบวนแห่อัญเชิญหลวงพ่อพระไสยองค์จำลอง ได้เคลื่อนเข้าสู่วัดโพธิ์ชัยพระอารามหลวง นะครับ นำโดยขบวน วงโยธวาทิต ขบวน ในช่วงเวลานี้นะครับ เราท่านทั้งหลายจะได้ร่วมอนุโมทนาสาธุการ ที่ ที่สุดแห่งความศักดิ์สิทธิ์ที่สุดแห่งความศรัทธา ในแถบลุ่มแม่น้ำโขงในดินแดนอุษาคเนย์ สี่ร้อย กว่าปีนะครับที่เป็นครั้งประวัติศาสตร์ ในการจัดสร้างองค์หลวงพ่อพระไสยองค์จำลอง เพื่อที่จะให้ลูกหลานชาวจังหวัดหนองคาย และพุทธศาสนิกชนทั่วทุกสารทิศได้สักการะบูชา นำมาประกอบพิธีสำคัญในประเพณีสงกรานต์ของงานมหาสงกรานต์อีสานหนองคาย
พ่อกับแม่
ต่อเนื่องจากขบวนวงโยธวาทิตเป็นขบวนริ้วธงโดยกองอาสารักษาดินแดนจังหวัดหนองคาย และขบวนญาติธรรม ลูกหลาน และขบวน พระเจ้าชัยเชษฐาธิราชพร้อมด้วยพระมเหสี ขบวนพระธิดาสุขเสริมใส และเป็นขบวนพุทธราชยานองค์หลวงพ่อพระไสยองค์จำลอง
ปราสาทผึ้ง
นี่คือความร่วมมือร่วมใจของพี่น้องชาวจังหวัดหนองคาย รวมถึงริ้วขบวนของสภาวัฒนธรรม ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ยี่สิบ จังหวัดนะครับ ได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากกรมส่งเสริมวัฒนธรรมกระทรวงวัฒนธรรม ในการจัดริ้วขบวน และขบวนต่างๆได้รับการสนับสนุนจากร้านแดงแหนมเนืองนะครับ ตามตำนานและหลักฐานในการจัดสร้างองค์หลวงพ่อพระไสย มีการจัดสร้างตั้งแต่สมัยพระเจ้าชัยเชษฐาธิราช กษัตริย์แห่งล้านช้างนะครับ ดังนั้นพุทธลักษณะ พุทธศิลป์แห่งองค์หลวงพ่อพระไสยก็จะเป็นพุทธศิลป์ที่ เป็นแบบล้านช้าง ตามตำนานการสร้างนะครับ ได้มีการจำลองขบวน ของบรรดาผู้จัดสร้าง นั่นก็คือพระเจ้าชัยเชษฐาธิราช ผู้เป็นกษัตริย์ผู้เป็นพระบิดา ซึ่งพระพุทธรูปประจำพระองค์นั่นก็คือพระเจ้าองค์ตื้อประดิษฐานอยู่ณวัดศรีชัยภูมิตื้อ ตำบลน้ำมนต์อำเภอท่าบ่อจังหวัดหนองคาย และพระธิดาสามพระองค์ ครับ ที่ในยุคสมัยของพระเจ้าชัยเชษฐาธิราชเป็นยุครุ่งเรืองของพระพุทธศาสนา มีการจัดสร้าง บูรณะปฏิสังขรณ์วัดวาอาราม จัดสร้างเจดีย์องค์สำคัญ รวมถึงพระพุทธรูปองค์สำคัญพระสุขพระเสริมและพระใส ตามตำนานนะครับที่จะอยู่ในพงศาวดารล้านช้าง เบื้องหน้าทุกท่านเป็นคณะญาติธรรม ลูกหลานองค์หลวงพ่อพระใส ครับในช่วงนี้เจ้าหน้าที่ หลังจากพิธีบวงสรวงเสร็จเรียบร้อย คณะแสดงวัดโพชัยนำโดยพระเทพเชษฐคุณรองศาสตราจารย์ดรเจ้าคณะจังหวัดหนองคาย ไผ่คานหาม เป็นอัตลักษณ์ที่เหลือเพียงแห่งเดียวในพื้นที่ภาคอีสาน และแทบในจะในจังหวัดในประเทศไทยนะครับ ภาพนี้ก็เป็นภาพที่ท่านอธิบดีกรมส่งเสริมวัฒนธรรม ได้ไปนำเสนอต่อคณะกรรมการยูเนสโก จนเราได้รับการยกย่องเป็น มรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ของมวลมนุษยชาติ ประเพณีสงกรานต์ไทย โดยเฉพาะเทศกาลมหาสงกรานต์อีสานหนองคาย จึงได้รับการคัดเลือกเป็นหนึ่งใน สิบหก จังหวัดทั่วประเทศ ที่เราจะได้นำไปร่วมในงานเย็นทั่วล่ามหาสงกรานต์ ที่มีการแห่แหนขบวนพาเหรด เราจะได้นำภาพที่จะปรากฏต่อสายตาทุกท่านในวันนี้ ไปปรากฏต่อสายตานักท่องเที่ยวเป็นการจำลองด้วยไม้ไผ่คานหาม ที่ถนนราชดำเนินกลาง และท้องสนามหลวงโดยมีท่าน นายกรัฐมนตรีเป็นประธาน และในวันที่ สิบสอง เมษายน โดยองค์การบริหารส่วนจังหวัดหนองคาย โดยท่านดรยุทธนาศรีตบุตร ได้อำนวยการแสดงพุทธบารมีองค์หลวงพ่อพระไสย ร่วมกับกรมส่งเสริมวัฒนธรรมโดยท่านโกวิท ภกามาศ อธิบดีกรมส่งเสริมวัฒนธรรม ก็จะปรากฏภาพเหล่านี้ผ่านการแสดงโดยลูกหลานชาวจังหวัดหนองคายกว่า ห้าร้อย ชีวิต ผ่านการแสดงประกอบแสงเสียง พุทธบารมีหลวงพ่อพระไสย ในวันที่ สิบสอง เมษายน และ สิบสาม เมษายน พระพุทธรูปองค์สำคัญ พระปฏิมาองค์สำคัญที่เราได้ร่วมกันอัญเชิญในวันนี้ จะอัญเชิญลงจากพระอุโบสถ ให้พวกเราทั้งหลายได้สรงน้ำขอพร ในเทศกาลมหาสงกรานต์อีสานหนองคาย